โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการหาเงินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเดือนนี้ผมหาได้จากช่องทางนี้ ประมาณ ผมมีเงินตอนแรกอยู่ 3,000 กว่านะครับ แล้วคราวนี้ก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆจนประมาณเกือบหมื่นอะ เกือบหมื่นกว่านะครับผม ซึ่ง ต้องอาศัยความขยันนิดนึงนะ เพราะว่า ผมก็ทำตลอดนะหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นการขาย ID นะครับผมที่ผมขายนะ ID นี้ก็ยกตัวอย่างมาได้600นะครับผมราคา ไม่รวมนะ อันนี้มากลางนะครับผมคนซื้อออกนะ โอเคก็แจ้งข้อมูลนะครับผม ก็ส่งให้ คนกลางนะครับผมแล้วก็คนซื้อโอนมาให้คนกลางนะครับ แล้วก็รอให้คนกลางจัดการอะไรกันเรียบร้อยนะแล้วก็ ดูรหัสนะครับผมเนี่ยผมขายไปนะ ที่ผมขายไปก็มีประมาณนี้ครับผมราคา600นะ ไม่รวมกลางนะครับผม โอเค พอ ซื้อขายเสร็จก็ นี่นะครับผมเขาก็จะโอนมา ที่เขาโอนมาไม่ใช่นี้ที่เขาโอนมาก็อันนี้นะครับผม600นะ ง่ายๆนะครับผมถ้ามี ID ก็สามารถเอามาขายได้นะ ผมก็รับ ID อยู่นะครับผมใครที่มีเอามาขายผมได้นะ ก็รายได้ต่อเดือนก็ถ้าขยันหน่อยมีอาจขึ้นหมื่นได้นะครับผมคนที่ผมรู้จักก็เขาก็ มีรายได้เป็นหมื่นแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคือการขาย ID นะครับผม เป็นของผมเกม ID เกมบอลนะครับผมแล้วแต่คนนะครับผมว่าจะขายเกมอะไรนะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจในการขายนะครับผมซึ่งค้าขายถือว่าเป็นการหาเงินที่ง่ายที่สุดละมั้งเพราะว่าแค่เพียง ซื้อมาขายไปนะครับผมรู้สึกว่าจะง่ายนะ ง่ายกว่าพวก ต่างๆแหละ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม หาข้อมูลให้ดีนะก่อนทำอะไรนะครับผม ก็ควรกลางคนมีเครดิตดีๆนะไม่ควร ซื้อสดนะครับผมไม่ควรขายสดนะ เพราะว่า เสี่ยงนะครับผมเสี่ยงแต่พวกโดนโกงนะพวกโดนโกงสมัยนี้เยอะนะครับผมพวกโกง โอเคก็คลิปมีประมาณนี้นะครับ สำหรับที่ผมพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับผม ใครอยากติดตามการหาเงินต่างๆนะก็กด Subscribe ช่องผมไว้เลยนะครับผมผมก็จะมาแนะนำคลิปทุกวันนะครับผมลงคลิปทุกวันนะ ย้ำไว้นะครับผมอาจจะคลิปละ2วันละ2คลิปนะครับผมแล้วแต่นะ โอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับบาย